What's up, fuckers? นี่เล่นโหมดนี้โหมดขับรถเนี่ย เดี๋ยวให้เอฟเป็นคนขับรถดีกว่านะ
รถอะไรอ่ะ
แป๊บนึงมันแลกเกิด
เย้ได้ยี่สิบบาท
เฮ้ยรอเราก่อนส
ไอ้
ิ
เจอคนมีปีกอีกแล้ว
เฮ้ยไม่นะบอทเก็บไปแล้วเราอดเลย เปล่า
ในนี้ไม่มีบอท
มีแต่ player player ไข่ปะเนี่ยหน้าตาอุบาทชิบหายเลย
สงสัยน่าจะเป็นเออ
ไม่ใช่กูเว้ยหมายถึงคนบนป้ายไอ้โง่
ชื่อมาตั้งนานแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปหมดแล้วตั้งแต่บัตรเปลี่ยนชื่อแจกรอบ
โอ้โห อันนี้เราเป็นอันนี้ใครขับ เดี๋ยวโอ้ย
ของเราขึ้นว่าลดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ๋อนี่ไงเอฟเป็นคนขับไปเลย
เกิดเลยเนาะ
อืม
ไปไหน
ไปไหนก็ได้แล้วแต่เอฟเลย
โอเคงั้น
แต่ถ้าเจอคนเราเราอย่าเพิ่งบวกมากเดี๋ยวเอฟฟังคำสั่งจากลาแล้วกัน
เออไม่ขี้เกียจ
ไม่พวกเราก็ไม่ต้องบวกมากถ้าบวกมากก็ตายเพราะเลือดลดพวกเราก็มีร้อยเลือดพวกเราก็มีเพียงแค่ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ เอออย่าลงบนหลังคาข้างล่างข้างล่างมีคนเออข้างล่างมีคน
เขาลงมาก่อนแล้วเหรอวะ
อย่าอย่าไปทางเขาเราจะโดนสอย
ไม่ได้ไปทางเขาโว้ย
กูยิงไม่เหนื่อยที่ไปเฮ้ยเฮ้ยรถรถ ยิงไม่โดนเฮ้ยขับอะไรวะเนี่ย
ไปไป กู หนึ่งไอ้เหี้ยรถแม่งรถแม่งแปลกกว่ารถชาวบ้านแม่งเลย
รถทุกคนเหมือนกันให้เอิร์ธเก็บสีเหลืองมันจะได้อัพเวลรถเก็บเก็บ เก็บเก็บสีเหลืองเพื่อจะได้อัพเวลรถโอเค
คือมันจะดูดเข้าตัวเมื่อเราอยู่ใกล้สินะไอ้เหี้ย
มันโอ้ยเลื่อนรถเลย
เลื่อนรถตั้งนานแล้ว
ข้างล่างเพื่อไปเก็บกระสุน
เลื่อนรถตั้งนานแล้วใช่เหรอวะ
นี่ไง ไอ้เอิร์ธคราวนี้มีบาซูก้าด้วย เฮ้ยแต่ใช้ผิดไอ้เอิร์ธเอิร์ธเก็บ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 สีเหลืองอันนี้เป็นของเราเอง
เอ้ย งั้นเก็บอันนี้แทนแล้วกันในตรงนั้นแม่งเสี่ยงว่ะ
โอเคเฮ้ยได้ร้อยนะ เดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่เฮ้ย มันมันมีมันมีรอยรถ
ฮะ
เก็บเก็บเก็บ สวยเรามีบาซูก้าจิ๋วแล้วไปตามถนนก็ได้เผื่ออาจจะเจอคน อะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ขับรถมันนานประมาณยี่สิบปี
ไม่ถึง ในคออฟก็เคยขับแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ฟรีไฟแม่ง
เฮลิคอปเตอร์
ฟรีไฟแม่งเล็งน้องห่วงแปลกนะ
เฮลิคอปเตอร์อะลาขับบ่อยสุดในกลุ่มแล้ว ตั้งแต่เล่นคออฟแล้วก็ขับแต่เฮลิคอปเตอร์
ไม่ใช่ความจริง
กระสุนน่ะอย่าเพิ่งเก็บเยอะเพราะพวกเรายังไม่ได้ใช้กระสุน
ก็เก็บไปเถอะเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย กดใช้นี้ก่อนเลย โดนโดนโดนเลยลายลายยิงโดนลายยิงโดนแตกแตกแตกเฮ้ยไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เอ้ย missile ให้ด้วย
เฮ้ยตรงตรงนู้นมันมีคนเราจะต้องไปฆ่าเขา
เรามี missile อ่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะ
เพิ่มของให้รถด้วย เก็บเก็บเวลเออเนี่ยพวกเราสามัคคีกันไง ไปเลยเอิร์ธ
เฮ้ยเลยโคตรว่ะ
เฮ้ยคนคนคน
บวกแม่งเลยบวกแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นพี่
เออ
มา โอ้ยเอิร์ธเราถูกแรงเป้า
อืมปุ้ง
เฮ้ยเอิร์ธ
เกินปุยมุ้ยกูโดนลุม
เกินปุยมุ้ย
อีปุยเกินปุยมุย อีปุย
เฮีย
เล่กูเป็นคนขับ
กูติด ออกก่อนเลยแล้วกันออกก่อนเลยตรงนี้วงแดงตรงนี้วงแดง เอ้ยเอ้ย
เกินปุยมุ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เอิร์ธอย่าอย่ามาฝั่งนี้เราถอยก่อน บอกเลยไอ้เอิร์ธเร็ว
เอ้ยไปฮิวแล้วกันไปฮิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถ
อืมมิดไซแม่งเลยเออสามสิบ
นี่กูชอบค่ะ
เชี่ย อ่าเบรกไม่ทัน อะไรขึ้นได้เนาะขึ้นได้ขึ้นได้ ตรงนี้ว่ะ
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนู้น
ยังไงยังไง ยิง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 
ยิงยิงโดนยิงโดนยิงโดนอุ้ยยิงโดนไปสี่สิบกว่านัดอะ มาเดี๋ยวล่ะล็อกเป้ามาเลย
ไป บุ้งไปอีก บุ้งไปอีก
เข้ามันเข้ามัน
บุ้ง
ตายตายสวย
เออตาย
เก็บเก็บมาให้หมดสวยว่ะ ความสามัคคีเป็นเหตุสังเกตได้เฮ้ยเวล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 เอิร์ธ
เชี่ย
เอาเวลเอาเวลเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเวลเอาเวลก่อน อ่าเพิ่มกระสุนด้วย
อันไหนว่าเวลเนี่ยเวลเนี่ยเวลไอ
เกือบแล้ว
รอยขีดข่วน
เลือดเลือดยังไม่ต้องเก็บก็ได้หรือเก็บไปด้วยก็ได้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะรถดีเลย โอเคได้ละ
อุ้ย โอ้โหมันยิงเกือบโดนอ่ะ
เออ
มันยิงไม่โดน
เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน
เก็บกระสุนกระสุนพวกเราจะได้มีเยอะเอ้ยไปอัพเวลตรงนู้นด้วย
ที่ดูมันเป็นกระสุน อาร์ พี จี ด้วยนะ
ใช่ไง
เราใช้ อาร์ พี จี ยิงแม่งเลย
มันมีกระสุน เอ อาร์ ด้วยเอออย่าลืมไปเก็บเวลด้วย
อืมอืม
เฮ้ยตรงนู้นเขาปะทะกันแล้วอะแต่เราอย่าบวกเลย เฮ้ยเฮ้ย
บวกตรงนี้แม่งเลยนะ
อือหือยิงโดนยิงโดนเออ
ไป หัน และยิง เอา ระวังระวังระวัง
อืม
วางวางวาง
อย่าบวกมากนะแต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวเราเพิ่ม
ดีบ ลังโคนหิน ไป
เลือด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 ลดเลือดลด
เอนิจี้เอนิจี้เออ
เออเวลเวลเวล เก็บเก็บเลือดแล้วไปเก็บเวลด้วย
โอ้ยหนักก็กูมึงขับรถมาเป็นอีกอยู่เนาะ
ไป ไปเลย เวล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 
เฮ้ยอันนี้จุดเสี่ยงว่ะไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนชน
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มันมีคน มีคนตกรถมีคนตกรถ มีคนทำเพื่อนตกรถมันมันไกลมากเลยนะเราจะบวกเลย
อืม
มันไกลมันไกลเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า
ข้างๆด้วยว่ะ
เขาเขาเขากำลังบวกกัน
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยสอยหลังสอยหลัง
นี่ นี่จากข้างหลัง
นี่เกิดปุยมุ้ย
มันสมมติเขาปล่อย red zone เราอะเขาสามารถโดน red zone
กระสุนยิงได้ไหมกระสุนยิงได้ไหม
เหรอ
เออ
แล้ว red zone คนอื่นน่ะเขาโดนบ่
โดด
อืมอืมปุ้ง ปุ้ง
ตายตายตาย
ตายโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ด้วยเหรอ ไล่ยิงแม่งเลย
เดี๋ยวมันมันมันใกล้ตายแล้ว
อืม ชืบ
โดนโดน
มิดซ้ายมิดซ้าย ตายสักทีเถอะ โป้ง
เฮ้ยเราตายข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังเขาทำอะไรวะ
ข้างหลังมันยิงเราเนี่ยไอ้ข้างหน้ามันก็ปล่อยระเบิดใส่เรา
เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนอาร์ พี จี
ข้างหน้ามันปล่อยระเบิดใส่เราอ่ะมันยิงยิงปุ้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 งเราไม่น่าตามหลังมาเลย
ประเด็นคือ
แต่เราได้ตั้งสี่คิว
ก็แง่สิกูขับรถอย่างเดียว
จริง โดวิ อยากขับมานานแล้วเว้ย หน้าหน้าหน้าข้างหน้าเยอะ
เออเออ
อย่าตอนนี้เราอย่าบวก
เฮ้ยโดนด้วย
เลือดรถเราจะหมดอยู่แล้วเราอย่าบวกเดี๋ยวเราตาย
โอเค เกมนี้สลับที่นั่งได้อีกเค เออ ไปปั้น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 ตรงนั้นไปยิงมันหน่อย มันจะตายแล้วนะ ใหม่นะ คือมันเป็นปุ่มอะไรปุ่มสลับที่นั่งเอ้ยเฮียนั่นแหละฆ่ามัน ไอ้นั่นมันจะตายอยู่แล้ว
เราเราเราอย่าตามเพราะถ้าเราตามเราจะตกชะตากรรมเหมือนเดิม
อ่ะฮะก็ขับอ้อมๆขับอ้อมๆขับอ้อมๆเลยขับอ้อมๆ อ่ะอัปเกรดปืนอัปเกรดปืนแล้วว่ะ อันนี้คือปืนอะไรปืน
นี่ลอยฟ้าท้าดิน
ปืนไอวอเนาะ
ปืนระเบิด
เฮ้ยเราได้ปืนระเบิดแล้ววะ
อืม เดี๋ยวเราเก็บกระสุนให้ กระสุนจะได้มีเฉยๆ อัพเวลด้วย
ไอ้รูปหมัดคือรูปอะไรวะ เฮ้ยเฮียเฮีย
จะเพิ่มพลัง
บวกเลยไหม
บวกเลยบวกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้เฮีย
โอ้ย โอ้ยเฉียวชน
อืม เฮ้ยข้างหลังตามมาว่ะ เฮ้ยปืนระเบิดปืนระเบิดปืนระเบิดไอ้ควายเอ้ย
เร็วเร็วเร็วข้างข้างหลังมา กด speed และเห็นเลยดีกว่าเพราะเราจะตายแล้ว
โป้ง
เราจะตายแล้วเนี่ยดูเลือดเราก่อนสี่เลือดรถเรามีอยู่แค่สิบกว่าเอง
อย่ามาอย่ามาอย่ามาโอเค
มันไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว เลือดเต็มแล้วด้วย โอเคเลือดพวกเราเต็มแล้ว
เราก็อย่าเพิ่งห้าว
อือฮึ
เก็บเลขก่อน คือเราจะได้อัพ
เก็บไปเรื่อยๆ
โอเค
ไอ้รูปเสื้อเกาะคืออะไรวะ
นะ
ไอ้พวก skill สองอันเนี้ย
มันก็จะเพิ่มเกาะไง
คือมันเตรียมไว้ใช่ไหมเป็นข้าไม่ตาย
อืมเพิ่มเพิ่มเกาะให้เรา
อือฮึ
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า ยิงมันยิงมัน เลย แค่นี้แหละเราพอแล้วเราจะตายแล้วเลือดลดเรามีอยู่ศูนย์
เฮีย
เหลือแค่อย่างเดียวที่ช่วยได้ตอนนี้คือเลือดคน
เออ แม่งอะ ตอนนี้พวกเรายังฆ่าใครไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ่า
บวกแม่งเลยบวกแม่งเลย ระเบิดอืมอืมตายได้แล้วได้แล้วอืม
สวยตาย ทำดีจริงๆว่ะ
มีเก็บเลเวลกลางอากาศด้วยฮะ จี เอ็ม
เฮ้ยเมื่อกี้ดีโชว์ไปหนึ่งทีดีกลางน้ำ ถ้าเกิดในน้ำมันสามารถดีได้อะ บางทีมันต้องหอน
นั่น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 
เฮ้ย
อืม
เราเราอย่าหันหลังให้มันเราต้องหันหน้า เราจะได้ปล่อยบาซูก้า
เพื่อนเราออกเกม
อย่าตามอย่าตามอย่าตาม
ปั้นตาไม่ใช่เหรอวะ
บอกว่าคนนี้
อืม
ให้เขาตามก็พอ เราอย่า
เออยิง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 ได้รัวๆเลยทีเนี้ยยิงได้รัวๆเลยเฮ้ยเขาจะเขาจะฟลิกเขาจะเลี้ยวแล้วว่ะเขาจะเลี้ยวแล้ว เฮียไปแล้ว เกมนี้ให้อารมณ์เหมือนเล่นเกมชื่อชื่อฉากไงไม่รู้ว่ะสนุก
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ปืนระเบิด อือ อือ
ตาย โอเคสวยชนะ ตอนนี้เราได้กี่คิวแล้วโอเค
สีเขียวปั้นล่ะ
ไม่ได้หรอกเราไม่ได้ฆ่าไงฆ่าแต่ช่างมันเถอะ
มันน่าจะเราน่าจะเศร้าเราจะเล่นหมดนี้เราน่าจะสลับไปแบบนี้นะ อืม
ไอ้รูประเบิดนี่ดีเลยนะ
อืม
เฮ้ยนี่ไงเราหลบเนี่ยเมื่อกี้เรากระโดดหลบมันเว้ยถ้าเราไม่กระโดดหลบเราโดน
เฮ้ย คือมันคงแบบเอ้ยมันเฟี้ยวจังวะคือคำสิ่งที่มันคิดคงจะแบบเนี้ย
กระโดดหลบ
อ๋ออันนี้คือปืน อาร์ พี จี แบบยิงรัว อาร์ พี จี อาร์ พี จี
เฮ้ย
วงแดงว่ะวงแดง
ยิงมันยิงมันข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าโอเคข้างหน้าข้างหน้า ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเอาปืนนี้ยิง
เราว่าเราว่าเราถอยมันก่อน
เฮ้ยตรงนู้นมีศพให้เก็บด้วยว่ะ
เราเราถอยมาก่อน
โอเคโอเค
ไปเก็บเวลเก็บอะไรกันก่อนเก็บกระสุนด้วย
ไม่เก็บศพไอคนที่ตายไหมล่ะ
อยู่ไหนเฮ้ย
เออช่างมันเถอะมันอยู่ตอนนี้พวกเรามาผ่านมาไกลแล้ว
นี่ข้างหน้า ไอตัวเดิมว่ะ
หลายคนเลยว่ะ
ขอสปีดอย่างนี้แม่งเลย กระโดดเลย
อืม
เอออย่าลืมยิงถังข้างหน้าด้วยเนี่ยถังแดงเนี่ย
โอเค
แตกไหม
แตกแตก การอัพเลเวลยากจังวะ ตอนนี้ไม่เห็นว่าเวลจะอัพเลย
ตอนนี้เหลือเหลือคนทั้งหมด เหลือแปดคู่รวมเราด้วยก็เป็น เก้าคู่ไม่ดิ มันไม่ใช่เหลือแปดนี่หว่า มันเหลืออยู่ห้าคู่ มันเหลืออยู่สี่คู่
ห้าคู่ เฮ้ย
ตอนนี้มันเหลืออยู่ห้าคนรวมรวมเราตอนเนี้ยมันเหลือเพียงแค่สี่คน
อืมอืม อืมตาย
โอเคพวกเราได้ทางเลเวลและได้ทางอะไรแล้ว โอ้ยเชียชนอีก
สโลว์นิดนึง
เนี่ยเรา
เออเตรียมข้างหน้าเลยเตรียมข้างหน้า
เฮ้ยตายสองแล้วเฮ้ย
เออ เฮ้ยอืดไอ้เหี้ยนี่อืดระวังระวังไอ้เหี้ยนี่อืด อืดแม่งอืดกว่าพวกเราอีก เฮ้ยเอ้ยไม่นะไม่นะไม่นะหนีหนีปั้นหนี หนี อันนี้คู่สุดท้ายแล้วว่ะ ไอสัตว์คู่สุดท้ายคู่สุดท้ายแม่งโหด
เราปล่อย
อืม
เราตามตรงนี้ก็เก็บศพ เก็บเลือดไปด้วย อืมชน โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้รอดอย่างหวุดหวิดอะ
เรายิงให้ดูยิงให้ดูโอเคเพิ่มก่อนแล้วเพิ่มก่อนแล้ว อืม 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
เดี๋ยวเราจะอ้อมไปข้างหลัง เราจะอ้อมไปข้างหลัง
ไอ้เหี้ย
จังหวะนี้แหละจังหวะอ้อม
มันว่ะมัน
พี่เดวจังหวะนี้
ชิบโอเคโอเคโอเคเลือดลดละ เออตาย
เออ
ยิงปืนระเบิดเราบอกเลยว่าเรายิงปืนระเบิดแม่นไอ้เหี้ย
ขี้แตก โอเคเราได้เป็นคนขับ
ไอ้เหี้ย
อะไร
มันนะเราขอลดแสงแต่แน่นอนว่าคุณผู้ชมจะไม่เห็นว่าผมลดแสง โอเคเราปรับแสงลดแล้วซึ่งแน่นอนว่าตาสุดท้ายแล้วนะตาสุดท้ายแล้วแล้วก็เราก็จะพอแล้วปล่อยมันชาร์จไว้ก่อน
อืม อี มันไหมล่ะ
ก็มัน
มันสับปะหลังอะ เรามาตรงที่เราเราเคยสลับรถกับงู
นี่ไงเราเป็นคนยิง
โอ้โหมาถึงพวกเราก็โดนยิงเลย
อื
แต่โชคร้ายหน่อยเขายิงไม่โดน
ม ใช่เยี่ยมเลยเอออัพเวลว่ะ ปืนนี้เราดันเผือกไม่มี skin ด้วยชิบหายแล้ว
ช่างมันเถอะอีกเดี๋ยวก็ได้เป็นปืนอื่นแหละ โอ้ย เอ้ย
ดีแบบ hardcore โอเคเราได้รอนัดได้ได้รอนัดแล้วได้รอนัดแล้ว
เฮ้ย อุ้ยเฉียว เฉียวสุดๆแบบเมื่อกี้
โอเคปืนระเบิดได้แล้ว เก็บกระสุนต่อเลยแล้วกันปั้น
ตายแล้วพวกเราจะยังไม่คิว จนกว่ามันจะเจอคนและเราสามารถยิงเขาตายได้ภายในชุดเดียว มันก็ยาก
แล้วว่าพอง่ายแล้วนะ
ถ้าเรายังไม่เจอคนพวกเราก็อย่าเพิ่งบวกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าข้างข้างข้าง
ข้างหลังปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขา
โอเคโอเค ข้างบนแม่งกำลัง
แต่แต่ถ้าเขายิงเราเองก็เปิดเลยนะ
โอเคเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ข้างๆเปิดเลยเนาะเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย เฮ้ยอะไรถูกถูกล็อกเป้าถูกล็อกเป้า
เราเราโดน
เฮ้ยเฮียเฮียอืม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 เออตายโคเอาปืนระเบิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย
เออเอออืมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนโอเคบักเฉย บอกเราใช้ปืนระเบิดเก็บคู่อ่ะยัดเข้สองนัดตาย
โคตรตึง ที่ผมอ่ะตึง ตึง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  ที่ผมอ่ะตึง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 
แล้วว่าเราเจอรถไม่ว่าจะเป็นอะไรเปิดก่อนเลยเพราะว่าถ้าเราให้เขา โอเคนั่นแหละเปิดก่อนเลยเขาจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเรา
ถ้าเราให้เขาเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้า
โอเคข้างหน้าใช่ไหมข้างหน้า เออ
ยิงยิง
ปืนระเบิดปืนระเบิด ฟุตฟิต
สวยแล้วตอนเนี้ย ไปกันถอยถอยถอย
ปูม ข้างหน้ามีไหมวะ เอ้ย
มันโคตรอะหมดเนี้ย
ใช่มันโคตรเลย ไอ้เหี้ยทำไมเราเริ่มแหลกแล้ววะ
โอ้ย เราเล่นเพียงแค่ประมาณ
เอ้ย ยิงเปิดก่อนเลยห้ามมา
ถ้าเกิดเราเล่นเกมเนี้ยเราเล่นแค่ห้าวันเราก็น่าจะได้โคโน่มาแล้วแหละเราดูแล้ว
จริง
เพราะว่าวันวันเนี้ยเราเล่นไปยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะเออ
อ่าฮะ
เราก็ได้เลเวลโคโน่มาตั้งสิบสามถ้าเกิดครบหนึ่งร้อยเราก็ได้ตัวละครมาฟรี
หนึ่งร้อยเองเหรอ
เออ ตอนนี้เราได้สิบสามแล้วเนี่ยห้าวันก็ได้แล้วเนี่ยเก็บวันละไม่กี่บาท
เออ เฮ้ยยิงยิงยิง
มันก็เร็วนะ
อย่าบวกนะอย่าบวกอย่าบวก เออนั่นแหละสอยมันอย่าให้มันเข้ามาใกล้
เฮ้ยหน้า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 
เฮ้ยมันมันก็จะยิงพวกเราด้วยว่ะมันจะยิงพวกเราแล้วเออเอออืม อืมอืมเปิดไปแล้วกัน
ตรงนี้มีคนตาย เราก็เก็บของ อืม ตอนเนี้ยอาวุธเอิร์ธตอนนี้มีกระสุนเท่าไหร่ร้อยนัดมีเป็นพันแล้วใช่ไหม
ร้อยนัดเป็นพันปืนระเบิดเป็นยี่สิบ
ตอนเนี้ยเท่าไหร่
ใช่ใช่ ร้อยนั้นพันระเบิดยี่สิบประมาณนั้น
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
โอเคเยอะอยู่เยอะอยู่ แล้วก็เก็บบ้างไปเถอะเดี๋ยวสักพักก็มันต้องมีการปะทะครั้งยิ่งใหญ่
ถ้าพวกเราจะปะทะปะทะตอนเกมจะจบดีกว่า ถ้าถ้ามันยังไม่ใช่ช่วงที่ควรจะปะทะแล้วก็อย่าปะทะเลยไม่งั้นเดี๋ยวจะได้ขึ้นสวรรค์
อ่าฮะจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ขึ้นสวรรค์คู่ โอ้โหมีคนตายเพียบเลย
แปลว่ามีพวกแปลว่ามีคนวอนแน่
ตามหลังตามหลังมามีคนตามหลัง
ดังหลังอยู่ไหนวะ
ด้านข้างเขาคงไปแล้วแหละ
ขึ้นไปข้างบนแม่งจะเอ๋กันแน่
ไอเออไอเอสออย
ปืนระเบิดถือไว้ก่อนเลย
อาร์ออยออยโอยออกอา คิดเออแอฟไออาร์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  อาเอเออาร์อา
แป้งทอด
เอออาร์อาร์อาร์
เฮ้ยเฮ้ย ยิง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  เอ้ย
เฮ้ยเลือดลดเหลือเจ็ดสิบเจ็ด โอ้โหดีฟดีฟ
เฮ้ยเอา
เฮ้ยถูกล็อกเป้าโอ้ยดีนะ
ไอ้นี่มันวอนอ่ะไอ้นี่
ดีนะเอิร์ธมันยิงไม่โดน
โอเคไอ้นี่วอนไอ้นี่วอน
โอ้ยเอิร์ธเราจะตาย
แด่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเป็นพวกวอนด้วยว่ะ
เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วที่พวกเราเจอ ตาที่แล้ว ที่ละที่เรายิงไปอ่ะ
อ๋อ
ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ
ใช่ โอเคเอาว่าอ่ะคุณผู้ชมครับถ้าชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขณะนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคุณผู้ชมจบแล้วโอเคบ๊ายบายแบตผมเหลือน้อย